บอกเพิ่นว่าจังไดล่ะ
ไม่ออกมาดอก
นี่ขาซุ่มนี้เอาไปทำมาเสร็จ
เออออกกันเริ่มมื้อนี้เด้อกำลังออกกัน
ก็ยังมันออกใส่วันศีล
พวกเหี่ยวออกแล้ว วันศีลบ่มื้อนี้
ศีลแปด
โอ้แม่นอีหลี ใกล้ออกกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิออกแต่โดนๆ บ่ออกเที่ย
มื้อนี้นะ
มื้อนี้พวกเหี่ยวออกแล้วเอาถ่าเบิ่งตอนมันออกเด้อ เอาถ่ายเบิ่ง โอ้ ขากำลังพ่นเด้อบัดนี้
ออกมาอีหล่ะ ออกมาอีหล่ะ ข้างๆ ลูกแม่
ขาพ่นแล้ว โอ้ ขาแดงครึ่ง
อู้ ขาแดงเหมือนไงเลย โอ้ย อู้ ตัวใหญ่เลยนี่
ใหญ่หน่อยนะ เอาเบิ่ง
ขนมัน
เอากำลังออกแล้ว
เอ้ย กันเป็นตัวแม่ เอ้ย
แม่เด้อ แม่เด้อ
อ่ะ เอาแม่ง แม่งอีหล่า แม่ง แม่ง อืด อืด ขาหนามันบ่น่ะ แม่ง แม่ง
เอาวิ่งออก วิ่งออก วิ่งออก ฮะ
หัวมันคือขา
หัวมันเนี่ย ผ่าที่นั่น นั่นว่าผ่า
หัวพูมาแล้ว หัวมาแล้ว หัวมาแล้ว
หัวก็ออกมาแล้ว เอา เอา เอิ้น เอิ้นรู้ พอใจ
หัวมาแล้ว หัวมาแล้ว เบ่ง เบ่ง อืด
เดี๋ยวเอิ้นพอใจก่อน มันจะอยู่ใกล้เลย
อืด
โอ้ ออกแล้ว
เถิก
ไอ้บักเดือก
กระซ้างดำแดง
บักใหญ่
มูตาโมหรือวะ
เช็ดออก เช็ดออก ต้องหูวะ
โอ้ บักงมเมมันเนี่ย
โอ้ เห็นไก่หำ เห็นหำมันอยู่
ขาน่ะมันคืองออยู่ เอาเหยียดขาเนี่ย ขามันน่ะ
มึงเมียนลูกเด้อ
เอาเสียงมันไง
บ่ตัดบ่
เอาขาคุณแม่แม่สิทับนิ้วขาน่ะ
ตัดไหม
ตัดเองมัน
บ่ตัดบ่เท่ามือน่ะ
เอายังตัด
เฮงสะอือว่าสินั่นแน่นั่น
เอาตัดเนี่ย นี่ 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 ตัดเลย นิ้วตัดเลย
นุ่มกว่าปาก
แม่นไหมบ่
บ่ บ่ต้องเฮ็ดมันดอก มันสิกินเองมันดอก
แล้วทำกันได้การแล้ว
มันลุกปานนี้ล่ะ
มันสิลา
อยากไปรู้มันกินคือหยัง
มันก็เนียงแล้วกันเนาะ
โอ้ คอหัก ลุกขึ้น ลุกขึ้น
โอ้ย หัวหลังอ่อน มาผูกข้อนำ
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
มันดินแห้ง มันแห้ง มันอยู่ นี่ นี่ หัวมันนะ